สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเพลงใหม่ล่าสุดของ Mark Tuan นะคะ เพลง High as You ที่เพิ่งปล่อยออกมาเลย
ครับผมเพลงนี้จริง ๆ แล้วเอ่อเปิดตัวให้ฟังครั้งแรกในคอนเสิร์ต GOT เจ็ด ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ ตอนต้นเดือนพฤษภา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็คือฮากันมาก แล้วก็เพิ่งปล่อยแบบ Official จริง ๆ วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้เอง
ครับ ซึ่งเจ้าตัวพี่มาร์กเองก็ดูตื่นเต้นนะ ตอนโพสต์ลง X โปรโมทเพลงนี้
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาแบบโซโล่เดี่ยวในรอบเอ่อประมาณปีหนึ่งเลยเนาะ หลังจากเพลง Superpower กับ Kiss of Life ตอนนั้น
อืม ใช่ครับ แล้วก็มีอัลบั้ม Winter Heptagon ด้วย แต่เพลงเนี้ย High as You นี่คือมาเดี่ยว ๆ เลย
ซึ่งเพลงนี้เนี่ย เนื้อหาที่เราจะคุยกันก็มาจากพวกรีวิวต่างๆ แล้วก็ตัวเนื้อเพลงเองเลยค่ะ จะมาเจาะกันว่ามันเอ่อสื่อถึงอะไรกันแน่
หลักๆ เลยก็คือเรื่องความรู้สึกหลงใหลแบบมาก ๆ ครับ แบบรุนแรงมากจนเปรียบเหมือนการเสพติดคนคนหนึ่งไปเลยอะ แต่เป็นความรู้สึกที่เอ่อมันเหนือกว่านั้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย
ท่อนฮุกที่ร้องว่า nothing gets me high as you นี่คือชัดเจนมากเลยนะคะ
ชัดมากครับ ไม่มีอะไรทำให้รู้สึกดีเท่าเธอ คือมันเป็นแกนหลักของเพลงเลย บอกว่าความรู้สึกนี้มันสุดยอดกว่าทุกสิ่งจริง
แล้วมันมีภาพที่แบบค่อนข้างส่วนตัวเข้ามาด้วยอย่างท่อน the thought of you with nothing but my t-shirt
ๆ อือหือ ท่อนนั้น หรือ I like the way you bite your lip
ใช่ค่ะ มันให้ความรู้สึกใกล้ชิดมากๆ แบบมีความเย้ายวนนิดนึงด้วย
ครับ มันดึงเราเข้าไปในโลกส่วนตัวของความสัมพันธ์นั้นเลย แล้วก็ไปถึงจุดที่แบบยอมรับออกมาตรงๆเลย
ท่อนไหนนะคะ อ๋อ I might have to admit that I'm addicted. It's true.
ใช่ครับ ท่อนนั้นเลย ฉันคงต้องยอมรับว่าฉันเสพติดเธอ มันคือเรื่องจริง คือยอมรับแบบหมดเปลือกเลยว่า ความรู้สึกนี้มันถอนตัวไม่ขึ้นแล้วจริง
แล้วไอ้ความรู้สึกเสพติดที่ว่าเนี่ย มันส่งผลกับตัวตนของเขาในเพลงยังไงบ้างคะ
ๆ ก็มีท่อนที่บอกว่า I turn into a fiend when you're not around.
อืม ฉันกลายเป็นปีศาจเมื่อเธอไม่อยู่ใกล้ คำว่า fiend นี่มันมีความหมายเฉพาะทางไหมคะ
ในบริบทนี้ fiend มันจะหมายถึงคนที่แบบหมกมุ่นมากๆ หรือคนที่ขาดอะไรบางอย่างไม่ได้ คล้ายๆ คนติดยาที่ต้องการยานะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่รู้สึกไม่ดี แต่เป็นอาการแบบโหยหากระวนกระวายต้องการมาก ๆ เลย
ใช่ครับ มันแสดงผลกระทบของการติดคนรักคนนี้ได้ชัดเจนมาก
แล้วมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในความคิดหรืออารมณ์นะคะ มันลงลึกไปถึงระดับแบบร่างกายด้วย
ใช่ครับ อย่างท่อน breathing in the sex นี่ก็เอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมา
ค่ะ สื่อถึงความสัมพันธ์ทางกายที่มันแบบลึกซึ้ง แรงดึงดูดที่ปฏิเสธไม่ได้เลย
Advice
อันนี้เหมือนแบบขัดแย้งในตัวเองเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ คือรู้แหละว่าความรู้สึกนี้มันอาจจะแรงไป ควบคุมยาก หรืออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เลือกที่จะเอ่อทำตามใจตัวเอง ไม่สนเหตุผลหรือคำแนะนำของตัวเองแล้ว
อ๋อ เหมือนยอมจำนนต่อความรู้สึกนั้นไปเลย
ใช่ครับ ยอมแพ้ต่อความต้องการนั้นอย่างสิ้นเชิง
การใช้คำว่า high หรือ addicted มาเปรียบกับความรักนี่มันก็ทรงพลังดีนะคะ มันจับความรู้สึกได้ทั้งสองด้านเลย คือทั้งรู้สึกดีมากๆ แต่ก็ทั้งรู้สึกขาดไม่ได้ หรือทำอะไรไม่สมเหตุสมผลไป
ใช่ครับ เป็น metaphor ที่ศิลปินใช้กันเยอะ เพราะมันสื่อความเข้มข้นทางอารมณ์ได้ดี ซึ่งในเพลงเนี้ย Mark Tuan ก็ถ่ายทอดออกมาได้เอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมา ทั้งเนื้อร้องและวิธีการร้องเลย
วิธีการร้องก็มีส่วนใช่ไหมคะ
มีส่วนมากครับ เสียงร้องจะมีทั้งความนุ่มนวลในท่อนที่แสดงความใกล้ชิด แล้วก็มีความหนักแน่นดุดันขึ้นในท่อนที่แสดงความต้องการแบบรุนแรง หรือความรู้สึกเสพติดนั้น
สรุปแล้ว High as You ก็เหมือนเป็นการพาเราดำดิ่งลงไปในความรู้สึกรักที่มันทั้งร้อนแรง หลงไหลมากๆ จนเหมือนเสพติดเลยนะคะ
ครับ เป็นความรู้สึกที่ทั้งทำให้รู้สึกดีสุดๆ แต่ก็อาจจะทรมานได้เหมือนกันเวลาที่ขาดหายไป ถ่ายทอดผ่านภาษาที่ค่อนข้างดิบและตรงไปตรงมา
ค่ะ แล้วก็มีภาพที่กระตุ้นความรู้สึกได้ชัดเจนมากๆ
เป็นการสำรวจแง่มุมหนึ่งของความสัมพันธ์ที่มันเข้มข้นมากๆครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้สวยงามตลอดเวลา แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ที่เอ่อรุนแรงแล้วก็น่าค้นหาเหมือนกัน
พอเราคุยกันถึงความรู้สึกที่มันรุนแรงเหมือนการเสพติดแบบนี้ มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ อะไรในความผูกพันของคนเราที่มันสร้างความรู้สึกได้รุนแรงขนาดนั้น เทียบเท่ากับสารเคมีได้เลย
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
แล้วดนตรีล่ะคะ ทั้งทำนองจังหวะเสียงร้อง มันช่วยจำลองหรือขับเน้นอารมณ์พวกนี้ให้คนฟังรู้สึกตามได้ยังไงบ้าง ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราไปลองคิดต่อกันดูนะคะ